วันนี้จะพามาชมล้อและยางป้ายแดงของที่ร้านนะคะ ว่ามีรุ่นไหนบ้าง แนะนำทีละรุ่นค่ะ พร้อมทั้งแจ้งราคานะคะเผื่อมีชุดไหนโดนใจพี่ๆไปชมกันเลยค่ะล้อเดิมนะคะ ก็จะมีทั้งรถเก๋งรถกระบะ PPV SUV ค่ะ รถตู้ก็อาจจะมีล้อรุ่นอื่นๆ ที่สามารถใส่เทียบเท่าได้ นิสสันเทอร่าค่ะ ชุดแรกของปีเลยนะคะนิสสันเทอร่าขอบ 18 ใครรอนิสสันอยู่มีชุดเดียวค่ะ ไม่แน่ใจว่าใส่ NP 300 ได้หรือเปล่าลูกค้าขานะคะ จะเป็นเทอร่าได้ทุกรุ่นเลยนะคะยางมาคู่ตัว Bridgestone 255 60 R18 ชุดนี้อยู่ที่ 29,000 บาทค่ะ 29,000 บาทได้ทั้งแม็กแล้วก็ยางเลยรวมเทิร์นล้อเดิมนะคะ รถเก๋งนิสสันนะคะก็จะเป็นอัมเมร่าขอบ 15 ค่ะลูกค้าค่ะ ชุดนี้จะเป็นยางคู่ตัว Bridgestone Ecopia EP 150 นะคะ อยู่ที่ 15,000 บาทนะคะเป็นยางคู่ตัว Bridgestone ปี 2023 โน้ตได้นะคะอัมเมร่าตรงรุ่นเลย ถ้าเป็นนิสสันมาต้องเปลี่ยนสเปคยางนิดนึงนะคะ แม็กใส่ได้เลย ต้องเปลี่ยนสเปคยางเป็นใส่ 175 เนาะนะคะ ตัวนี้ยางสวยมากลูกค้าขานะคะ เอาของเก่าของเดิมมา turn เป็นส่วนลดได้ รุ่นนี้จะเป็นยางคู่ตัว Ecopia EP 150 นะคะ 19565 R15 ปี 2023 นะคะ มี 1 ชุดปาเจโร่สปอร์ตขอบ 18 ค่ะ ตัวนี้มี 1 ชุดนะคะ ตอนนี้ยางมาคู่ตัวใหม่มากและสวยด้วยยางปี 2023 28,000 บาท รวมเทิร์นแม็กเดิมค่ะ ก็มีไททันพัทขอบ 17 นะคะ แนะนำเป็นตัวนี้ จะเป็นแม็กไททันพัทขอบ 17 บวกกับยางนะคะ Bridgestone 255 70 R17 ค่ะ ชุดละ 17,000 บาท รวมเทิร์นแม็กเดิมใครที่ รถไม่ได้รุ่นใหม่มากนะคะ จะเป็นกระบะไททันพัทก็ได้ หรือจะเป็นปาเจโร่สปอร์ตแนะนำลูกค้าใช้ขอบ 17 ก็พอ ครั้งต่อไปเปลี่ยนยางก็ประหยัดสตางค์ด้วยนะคะ 17,000 บาท รวมเทิร์นเก่า
และนี่คือล้อ New Titan ขอบ 18 ค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุด ยางมาคู่ตัว 265 60 R18 ค่ะ Bridgestone นะคะ ใหม่มาก ๆ ชุดนี้อยู่ที่ 27,000 รวมเทิร์นแม็กเดิม ตัวเตี้ยชุดละ 13,500 ค่ะ
รีโววิโก้ตัวเตี้ยนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อ GR Sport นะคะ ยางมาคู่ตัวเลยลูกค้าค่ะ ชุดนี้จะเป็นยางคู่ตัวนะคะ ยางจะเป็นเบอร์ 21555 R17 ค่ะนะคะ Bridgestone Turanza T005A นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือจะไปแกะยางขายนะคะ ถ้าเป็นกระบะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเอาแม็กนะลูกค้าค่ะมาบวกกับยางกระบะ ยางเบอร์ 225 70 R17 ค่ะ เป็น Dunlop AT20
ใส่ชุดนี้ไปแล้วนะคะ รถดูสูงขึ้นทันที 2 นิ้ว บรรทุกได้ไหมได้ค่ะ 500 โลไม่เกินตันรับได้สบายเลย จัดโปรอยู่ที่ 13,000 บาท รวมเทิร์นเก่า รุ่น standard ก็มีค่ะ
ใครชอบขับนิ่มๆนะคะ ไม่ได้บรรทุกอะไรหนักมากตัวนี้เลยนะแม็กพร้อมยางคู่ตัว 17,500 บาทของเก่าของเดิมรับเทิร์นนะคะ เอามาเทิร์นเป็นส่วนลดได้อีกลูกค้าขานะเฉพาะยางนะคะ เฉพาะยาง 2155 R17 Camry Accord นะคะ Civic ขอบ 17หรือจะเป็นยางเบอร์นี้เป็นล้อแต่งก็ได้ ใครอยากได้ยางคุณภาพนะคะ สเปคสูง สเปคศูนย์นะคะ ไปใช้นิ่มๆขับทนๆเลย แนะนำลูกค้าขา 14,000 บาท 4 เส้น T005A นะคะ Bridgestone Turanza ติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อย ส่วนแถวด้านในนะคะที่ตั้งเป็นแถวอยู่นี้จะเป็นล้อ Legender ขอบ 18 ค่ะ มีของหลายชุดลูกค้าขานะคะ มีตั้งแต่ยางคู่ตัว Dunlop ยางคู่ตัว Bridgestone มิชลินนะคะ มีครบทุกยี่ห้อคู่ตัวเลยตอนนี้
ลีเดอร์ขอบ 18 ยาง Dunlop นะคะ อยู่ที่ 31,000 Bridgestone มิชลินอยู่ที่ 34,000 บาท ของเก่าเอามา turn เป็นส่วนลดได้อีกค่ะ
ท้ายแถวนะคะ คือพี่ใหญ่เป็นล้อ Legender ขอบ 20 ค่ะ โตโยต้า Legender ขอบ 20 นะคะ อยู่ที่ชุดละ 31,000 บาท ลูกค้าขาเอาของเก่าของเดิมมา turn เป็นส่วนลดได้ ใครที่ชอบสเปคเดิมออฟเซ็ตศูนย์เต็มซุ้มนะคะ ล้อไม่ล้นไม่ยื่น แนะนำกระบะ Prerunner ใส่ได้เช่นกันนะคะ ถ้าเป็น Fortuner ก็คือตรงรุ่นเลย สินค้ามี 2 ชุดนะ ตอนนี้มี 2 ชุด ใครที่ออกป้ายแดงมานะคะจากขอบ 18 อยากขยับไซส์อัปเกรดนะคะ เป็นล้อขอบ 20 ได้เลยนะคะ ที่ร้านมีค่ะ
ฝั่งกระบะ Revo Prerunner กันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ตัวนี้ 2.4 ขอบ 17 ตอนนี้ที่ร้านมียางคู่ตัว 2 ยี่ห้อนะคะ Dunlop และโยโกใช้งบเท่ากันชุดละ 24,000 พี่ๆเลือกได้เลย ถัดมาจะเป็น 2.8 ขอบ 18 ค่ะ เป็นล้อ Revo มีอยู่ 1 ชุดณตอนนี้ยางคู่ตัวมิชลินสวยมาก พี่ๆจะใช้เงินที่ 29,000
ตัวนี้จะเป็น Ford นะคะ Next Gen Sport Everest ขอบ 20 ดุดันทรงพลังนะคะ ลูกค้าคะแม็กเป็นสี Gloss Black ดำเงาค่ะ ราคาชุดละ 23,000 บาท สามารถใส่กับ Everest ได้ทุกรุ่นเลย ใครที่ใช้ Everest นะคะ ถึงรอบเปลี่ยนยางมาเอารุ่นนี้ คุ้มมากสวยด้วยลูกค้าคะนะคะ กระบะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ford Mazda สามารถใส่ได้เช่นกันหากชื่นชอบ Mazda นะลูกค้าขาโลโก้สามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ ราคาเท่ากันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Next Gen เหมือนกันนะคะ Everest ขอบ 20 สวยมาก 23,000
ขอบ 20 ยางมาคู่ตัวยี่ห้อ Goodyear ค่ะ ยางเบอร์ 255 55 R 20 ปี 2023 ราคาที่แจ้งรวม turn เก่าเรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนน็อตใหม่ให้ด้วย ขอบ 18 ของเอเวอเรสต์ก็มีนะคะ รุ่นนี้เลยค่ะ จะใช้เงินที่ 16,500 บาท รวม turn เก่า แล้วกระบะขอบ 16 17 มีไหมมีครบทุกรุ่นเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ 15,000 บาท รถเก๋งมีโตโยต้ายาริสขอบ 15 ขอบ 16 แม็กซี่100ใส่ด้วยกันได้ทุกรุ่น ฝั่ง Honda มีซิตี้ค่ะ ขอบ 15 มีตัวท็อปตัวรองท็อปมีครบเลยตอนนี้ ราคาเริ่มต้นที่หมื่นนิดๆค่ะ ของเก่าสามารถเอามา turn เป็นส่วนลดได้ด้วยนะคะ อย่าง Honda City Honda Jazz ก็สามารถใส่ด้วยกันได้เลย รุ่นนี้ไม่มีของเข้าเลยนะคะ ก็จะเป็น Altis ค่ะ Camry นานๆจะมีมาสักชุดหนึ่ง Accord CRV ด้วยค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มคนใช้งานจริงๆ หายากไม่ค่อยมีคนถอด
ที่ร้านก็คัดมาให้แล้วนะคะ ขายสเปคเดียวค่ะ คือล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ มีขับเคลื่อนย้ายในศูนย์เท่านั้น ลูกค้าจะสังเกตโฟกัสได้เลยก็คือเส้นสีหน้ายางนะคะ อยู่ครบตามแบบฉบับล้อและยางป้ายแดงเลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องพาดูเลยนะคะ ใหม่มาก เมื่อกี้ก็จะเป็นตัวอย่างยางนะคะ ใหม่ไม่แพ้สัปดาห์และปีที่ผลิตเลยค่ะ ตอนนี้ล้อและยางป้ายแดงที่ร้านนะคะ จะเป็นปี 2023 ทั้งหมดแล้ว มีของหลายชุดที่พี่สามารถมาเลือกได้เลยค่ะ
อีซูขอบ 18 3 สหายในรุ่นท็อปยังมีครบทุกรุ่นค่ะ อยู่ที่ 29,000 รวม turn แม็กเดิมทุกสภาพนะคะ และที่จัดโปรราคาพิเศษสุดๆนะคะ คือล้อ MU-X ขอบ 17 ค่ะ สามารถใส่ได้ทั้ง MU-X MU-7 หรือจะเป็นกระบะ Isuzu Highlander ทุกรุ่นเลยค่ะ 13,000 บาท ราคาพิเศษสุดๆ ล้อ MU-X ขอบ 20 ก็มีนะคะ ตัวท็อปแม็ก two-tone อยู่ที่ชุดละ 32,000 บาท และตัว Phantom Collection ใหม่อยู่ที่ 35,000 บาท ของเก่ายังเอามา turn เป็นส่วนลดได้อีกค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นล้อ Isuzu Spec Cab ตัวเตี้ยมีครบไม่แพ้กันค่ะสำหรับตัวเริ่มต้นราคาจะอยู่ที่ชุดละ 14,000 บาท รุ่นท็อปแม็ก two-tone อยู่ที่ 17,000 บาท X Series สีดำเงานะคะอยู่ที่ 15,000 บาท ล้อ Isuzu ตัวเตี้ยสามารถไปดัดแปลงใส่รถตู้ได้ด้วยค่ะ
ล้อและยางป้ายแดงนะคะ ก็จะเหมาะกับกลุ่มพี่ๆที่เน้นใช้งานโดยเฉพาะเลยค่ะเน้นอยากจะได้ยางสเปคศูนย์นะคะคุณภาพดีๆใช้ทนๆยางป้ายแดงที่ร้านเราก็จะรับประกัน 2 ปีค่ะ ที่สำคัญประหยัดนะคะ หากเทียบกับเบิกใหม่ ซื้อใหม่ยี่ห้อเดียวกันสเปคเดียวกันประหยัดแน่นอนค่ะ ส่วนต่างไม่มากก็น้อย เหมาะมากๆสำหรับยุคนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันค่ะ หรือพี่ๆที่ออกรถใหม่ป้ายแดงนะคะ อยากจะมาหาล้อรุ่นท็อปอัปเกรดได้เลยค่ะ มีรุ่นไหนเล็งไว้สนใจเป็นพิเศษทักแชทหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ ที่โปรไฟล์หน้าช่องมีเบอร์โทรพี่ๆโทรได้เลยตามเบอร์นี้มี 2 สาขานะคะ ที่นี่สาขา 1 จังหวัดปทุมธานีค่ะ หยุดทุกวันพุธ ส่วนสาขา 2 อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์เปิดให้บริการทุกวันนะคะ แต่สาขา 2 ราคาจะสูงกว่าที่นี่ประมาณ 500-1,000 บาท พี่ๆสามารถโทรสอบถามเช็คราคาเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรที่นี่เลยค่ะ ที่นี่จะเป็นเบอร์โทรสาขา 2 นะคะ